ขอบคุณ Facebook Fanpage Demongem มณีธรรมินนะครับ ที่ให้เราพากย์ผลงาน สามารถหาอ่านผลงานของพี่เขาได้ที่เพจเขาเลยนะครับ
ทำบ้าอะไรของเธอกันเนี่ย นี่ถ้าฉันไม่อยู่ตรงนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้
ขอโทษด้วยนะครับ แต่พอดีเห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ตรงหน้ามันก็
เฮ้ย ฉันก็บอกเธอไปแล้ว ว่าการที่ไร้อัตลักษณ์เนี่ยการจะเป็นฮีโร่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แม้ความกล้าหาญของเธอจะเป็นของจริง แต่ถึงอย่างนั้นมันก็อันตรายเกินไป ต่อให้ทำได้ในอนาคตของเธอ ก็ต้องพบเจอกับความเจ็บปวดและความรู้สึกอีกมาก ความฝันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรอก แต่เธอที่ไร้อัตลักษณ์เนี่ยเป็นฮีโร่ไม่ได้หรอก
ไม่สิ อย่าเพิ่งท้ออะไรใกล้ๆแบบนี้สิ มิโดริยะอิซึคุ อย่างที่เอาไม้ได้พูดไงล่ะ ว่าถึงจะเป็นฮีโร่ไม่ได้ แต่ถ้าอยากจะช่วยคนอื่น ก็ยังมีอาชีพอีกบ้างที่ทำได้ ใช่แล้ว ถึงจะอ้อมไปหน่อย แต่ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเหลือผู้คนได้ ใช่แล้ว อย่าท้อแท้อะไรใกล้ๆแบบนี้สิ ในตอนนั้นที่เราได้แต่ฝันหวาน ก่อนที่เราจะรู้ว่าโลกใบนี้มันน่าขยะแขยงแค่ไหน เอ๊ะ ปฏิเสธเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ครูเองก็ไม่รู้ แต่นอกจากโรงเรียนตำรวจและโรงเรียนวิศวกรรมฮีโร่ หรือพวกสายช่างเทคนิคเองก็ด้วย พอส่งชื่อเธอไปก็ถูกตีกลับออกมาหมดเลย ครูเองก็จนปัญญาเหมือนกัน
หรือสังคมฮีโร่ในปัจจุบันจะถึงจุดอิ่มตัวกันแล้ว เผยภาพนาทีระทึกเด็กชายผู้ไร้อัตลักษณ์วิ่งเข้าไปใส่หา villain ท่ามกลางเหล่าฮีโร่ที่ได้แต่ยืนอึ้ง ทั้งหมดนี้ใน Live New JPTV ครับ ส่วนแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่อนข้างที่จะพิเศษมากครับ ทางเราได้รับเกียรติอย่างสูง ท่านผู้แทนกระทรวงการบังคับการใช้กฎหมาย คุณมิสึไดระมิเนรุครับ คุณมิสึไดระครับ อย่างที่รู้กันดีว่าในสื่อโซเชียลหลายแขนงในตอนนี้ ได้มีประเด็นร้อนในภาพของคดีหนึ่งในย่านร้านค้า วันนี้ทางเราเลยอยากจะถามเกี่ยวกับกระทรวงบังคับกฎหมายฮีโร่นะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ที่เมื่อไม่กี่วันก่อนเหตุการณ์ villain อาละวาดและได้จับตัวเด็กคนหนึ่งไว้เป็นตัวประกัน ได้มีเด็กชายคนหนึ่งทางเราได้มีข้อมูลว่าเป็นเด็กที่ไร้อัตลักษณ์วิ่งเข้าไปพยายามที่จะช่วยเด็กคนนั้นเอาไว้ ท่ามกลางเหล่าฮีโร่ดูเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่านี่อาจจะดูเป็นการกระทำที่กล้าหาญและน่ายกย่อง แต่ในขณะเดียวกันนั้น ทางเราก็มองว่านั่นเป็นการขัดขวางการทำงานของฮีโร่อย่างโจ่งแจ้งเช่นกันครับ
จะบอกว่าการที่ฮีโร่หลายคนในขณะเกิดเหตุนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ จนเด็กคนหนึ่งออกลงมาช่วยเอง นั่นเป็นการกระทำที่ขัดขวางการทำงานของเหล่าฮีโร่งั้นเหรอครับ
ถ้ามองตามความจริงแล้วมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับ เราต้องมองถึงจุดที่ว่าเด็กคนนี้ที่ไร้อัตลักษณ์ได้กระโจนเข้าหา villain ที่จับตัวประกันเอาไว้ และเริ่มใช้อัตลักษณ์อาละวาดไปทั่วก่อนนะครับ ในที่เกิดเหตุมีฮีโร่อยู่จำนวนมาก และถึงจะดูเหมือนไม่สามารถทำอะไรได้ก็จริง แต่ทางฮีโร่เอง ก็สามารถลดความเสียหายให้อยู่ในระยะที่จำกัดและควบคุมได้ เอาไว้เพื่อรอความช่วยเหลืออย่างถูกต้องตามหลักการ แม้การกระทำอันไร้ความรับผิดชอบของเด็กชายคนนี้ไม่เพียงแต่จะวิ่งเข้าหาอันตรายโดยไม่จำเป็น ยังมีโอกาสที่จะทำให้เหล่า villain โกรธจนสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างมากขึ้น หรือที่แย่ที่สุด ก็อาจจะทำให้คนที่ดูอยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงพอได้รับอันตรายไปด้วยครับ การมองในด้านบุคคลภายนอกอาจเห็นว่าฮีโร่ทุกคนในจุดเกิดเหตุ ไม่ทำอะไรเลย แต่โดยแท้จริงแล้วมันคือการจำกัดวงและเฝ้าระวังอย่างรอบคอบอย่างที่สุดครับ และก็อย่างที่เห็นว่าวิกฤตที่เลวร้ายนั้นก็จบลงได้ด้วยสัญลักษณ์แห่งสันติภาพของเรา โดยไม่จำเป็นที่เด็กคนนี้ต้องทำอะไรที่ไร้ประโยชน์แบบนี้
จากแหล่งข่าวที่บาร์ทางเราก็ได้ทราบว่าทางด้านตัวเด็กได้มีการยื่นเรื่องข้อเสนอเข้าสอบสถาบันการศึกษาฮีโร่และหน่วยงานความมั่นคงหลายแห่ง คงมองว่าเด็กคนนี้อยากจะมีส่วนร่วมงานที่เกี่ยวข้องกับฮีโร่มากพอดูเลยนะครับ ในจุดนี้มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ก่อนหน้าที่เราจะพูดกันในเรื่องนั้นนะครับ ทางเราเองก็ได้มีการสัมภาษณ์ฮีโร่ที่อยู่ในจุดเกิดเหตุมาด้วย อยากจะให้ทุกท่านดูและติดตามด้วยนะครับ
การที่เด็กคนนั้นเข้ามายุ่ง ผมว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลามากครับ เขาไร้อัตลักษณ์คิดว่าในตอนนั้นพวกเรายุ่งไม่พอหรือไง
ในตอนนั้นมีฮีโร่อยู่มากค่ะ และพวกเราก็สามารถลดเขตความวุ่นวายได้แล้ว แต่เด็กคนนั้นทำเอาฉันคิดเลยค่ะ ว่าเหตุการณ์มันจะยุ่งยากขึ้น
ผมเห็นด้วยกับความกล้าหาญของเขานะครับ แต่มันดูจะเกินความจำเป็นและดูวู่วามกับสถานการณ์อยู่ตรงหน้ามากเกินไปครับ
อันที่จริงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่มีการแทรกแซงการทำงานของฮีโร่ เมื่อหลายปีก่อน ได้มีคดีที่นายโทบิตะคันจูโร่นั้นได้แทรกแซงการทำงานช่วยเหลือของฮีโร่ จนมีผู้บาดเจ็บสาหัสมาแล้ว ที่เรากำลังดูอยู่คือความเพ้อฝันที่หมกมุ่น เราอยู่ในโลกที่มีฮีโร่มากมายจนสร้างความใฝ่ฝันในอาชีพที่ทุกคนน่าหลงใหล ก็เลยสร้างกลุ่มคนที่ไม่ได้มองความจริงเอาแต่คิดฝันและกระทำการออกไปโดยไร้ความรับผิดชอบอย่างโง่เขลาที่อาจส่งผลต่อคนหมู่มาก การจะเป็นฮีโร่ได้นั้นจะต้องมีความเหมาะสมและการฝึกอย่างถูกต้องเสียก่อนครับ การจะใช้อัตลักษณ์โดยไร้ใบอนุญาตนั้นก็มีความผิดร้ายแรงพอๆกับ villain โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าเด็กคนนี้ไม่เหมาะงานสายฮีโร่หรืองานความช่วยเหลือผู้คนครับ
ทั้งที่รู้ดีอยู่แล้ว ทั้งที่รู้อยู่แล้ว เราน่ะ
เธอที่ไร้อัตลักษณ์เนี่ย เป็นฮีโร่ไม่ได้หรอก ไอ้ข่าวนั่นมันหมายความว่ายังไงกันครับไอ้ข่าวแบบนั้นออกไปได้ยังไงไม่คิดบ้างเหรอครับว่าทำแบบนี้แล้วอนาคตของเด็กคนหนึ่งจะเป็นยังไงน่ะ โปรดสงบสติลงก่อนเถอะครับถ้าเราเองก็ทำไปเพราะเหตุจำเป็นด้วยล่ะครับ เหตุจำเป็นเหรอ ครับซึ่งนั่นก็คือตัวคุณนั่นแหละครับสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ พวกเราปกปิดอาการบาดเจ็บและเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ที่สั้นลงในทุกขณะของคุณจากประชาชน แม้จะดูรุนแรงและร้ายกาจไปบ้างแต่การเสียสละเด็กคนหนึ่งเพื่อทำให้ภาพลักษณ์นั้น ยังคงอยู่ก็เป็นเรื่องที่คุ้มค่าพอที่จะเสีย สังคมฮีโร่จะต้องคงอยู่โดยไม่สั่นคลอน เพื่อการนั้นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพก็ต้องมั่นคงโดยไร้จุดผิดสังเกตใดๆทั้งนั้น แม้จะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จะบอกว่าเป็นเพราะผมทางกระทรวงเลยต้องออกมาปกป้องภาพลักษณ์ของสังคมฮีโร่มากกว่าอนาคตของเด็กคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอโปรดเข้าใจด้วยครับเพื่อสังคมฮีโร่และเพื่อตัวคุณเองด้วย สัญลักษณ์แห่งสันติภาพบ้าบออะไรกัน กับอีกแค่เด็กคนเดียวเรายัง
ทำไมกันแค่ไม่มีอัตลักษณ์มันผิดมากหรือไงแค่คิดอยากจะฝัน มันผิดมากหรือไง ตั้งแต่เขาดันออกมาทุกคนก็กลั่นแกล้งและล้อเลียนกันหนักขึ้น ถึงขนาดคนแปลกหน้ามาเยาะเย้ยซ้ำเติมถึงที่บ้าน ถึงกับทำให้คุณแม่ต้องผอมลงเพราะความเครียด บ้าเอ้ยฉันขอสาปแช่งพวกแก ขอโทษนะครับคุณแม่
เศร้ามากเลยสินะ ทรมานใช่หรือเปล่า โลกใบนี้มันทำร้ายเธอจนทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วสินะ หากการที่ไร้อัตลักษณ์เป็นความผิดบาปอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่มีแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะฝันได้เลยอย่างนั้นเหรอ บนสังคมที่ผิดเพี้ยนแบบนี้ ไม่คิดเหรอว่ามันน่ารังเกียจขนาดไหนเด้อ
คิดสิ สังคมแบบนี้นะแล้วพวกฮีโร่ที่เอาแต่อ้างเรื่องสวยหรูแต่สุดท้ายก็ตลบแตะลงกันด้านด้านผมน่าเกลียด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 มาทุกคน
ช่างน่าสงสาร ถูกสังคมจอมปลอมทำร้ายจนบาดเจ็บถึงขนาดไหนกัน ไม่มีใครคิดจะมาช่วยเธอเลยอย่างนั้นสินะ ถ้าชีวิตนั่นของเธอคิดจะทิ้งมันไปแล้วล่ะก็ มากับฉันดีกว่า เธอสามารถเป็นทุกอย่างที่ฝันได้ เพราะว่าฉันอยู่ตรงนี้ไงล่ะ
หลายเดือนผ่านไปเหตุการณ์บุกยูเอครั้งแรก
เอาว่าไงล่ะมาปิดบัญชีกันตรงนี้เลยมา
แกไอตัวบั๊กของเกมเอ้ย
ก็รับไปงั้นแหละขอร้องเธอะกลับไปสักที
มารายงานตัวแล้วครับ โดยหมดเวลาจนได้คุโรกิริ ไม่ปล่อยให้ดีได้หรอกนะ เออ คุณคุโรกิริครับรบกวนพาโทมุระคุงหนีไปด้วยทางนี้เดี๋ยวผมจะถ่วงเวลาให้เอง นี่แกเป็นใครไปก่อนเถอะครับ ใครจะยอมกัน สายโจมตีระยะไกลสองคนแต่เข้ามาตรงๆแบบนี้เนี่ย ใจร้อนไปหน่อยนะครับโปฮีโร่ ลงศพซ้าย
เอ็กโตพลาซึม มิดไนท์
อย่าเพิ่งตกใจไปสิครับ ยิ้มหน่อยสิครับอ๋อไหม นี่มันเพิ่งแค่จะเริ่มต้นเท่านั้นเอง
นี่เธอ
เวลาเดียวกันบาลับในคาบิโด สัญลักษณ์แห่งสันติภาพอ่อนแอลงอะไรกัน พลังขนาดนั้นไม่เห็นจะอ่อนแอลงตรงไหนเลยนี่อาจารย์
ไม่หรอกครับ เราแค่ยังเตรียมตัวมาไม่พร้อมก็เท่านั้นเอง แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เธอยังมีเวลาอีกมาก ชิการาคิโทมุระ ครั้งหน้าทำให้โลกต้องหวาดกลัวเธอซะ และเพื่อการนั้น
นี่แก
เขาคือโปรเจกต์พิเศษของผมเอง เรื่องความแข็งแกร่งนี้รับรองได้เลย จงใช้เขาเป็นมือเท้าของเธอ ตามใจชอบเลย
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับรุ่นพี่โทมุระ โค้ชเดมเดกุจากนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ